สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับผู้ที่เชื่อมต่อ Smart Watch กับมือถือแล้วพบว่าเวลามีคนส่งข้อความเข้ามาในมือถือของเรานะครับอาจจะเป็น ไลน์ อาจจะเป็น Facebook Messenger เนี่ยปรากฏว่า Smart Watch ของเราเนี่ยไม่ขึ้นโชว์ข้อความเตือนขึ้นมาแบบอัตโนมัตินะครับหน้าจอก็จะดับอยู่แบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรและวิธีการแก้ทำอย่างไรนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Garmin Venu กับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ผ่านบลูทูธนะครับผมจะทดลองส่ง ไลน์ จากมือถือเครื่องนี้เข้ามาที่ iPhone แล้วเดี๋ยวลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจะส่งคำว่า test สามครั้ง ผมส่ง test เข้ามาที่ iPhone iPhone ขึ้นเตือนว่าได้รับ ไลน์ นะครับ แต่ Garmin Venu ไม่ขึ้นเตือนใดๆเลย ส่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ส่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม เช่นเดียวกันไม่ขึ้นเตือนข้อความบน Garmin Venu เลย แต่ถ้าเราจะต้องดูข้อความในกรณีนี้นะครับ เราต้องไปกดที่หน้าจอก็จะขึ้นว่า you have new message นะครับ แค่นั้นเอง ซึ่งอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านคิดว่าเฮ้ยมันไม่สะดวกจริงๆแล้วเราก็อยากจะดูข้อความบนหน้าจอของ Smart Watch เราได้เลย ไม่ต้องไปเอามือกดอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ สาเหตุเกิดจากอย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยใน Smart Watch เนี่ยนะครับหรือในมือถือเนี่ยเขาจะมีโหมดอยู่โหมดหนึ่งที่เรียกว่า Do not disturb หรือ DND นะครับ Do not disturb เนี่ยเป็นโหมดที่เราเอาไว้เปิดตอนที่เราต้องการสมาธินะครับ ต้องการเวลาไม่ต้องการให้มี message หรืออะไรมาขึ้นกวนเวลาของเรานะครับ อย่างเช่นเวลาเราประชุมเราทำงานนะครับ เรานอนหลับ เราก็จะเปิดโหมด Do not disturb ไว้นะครับในกรณีของ Garmin Venu ตัวนี้หรือ Smart Watch เนี่ยหากเรานะครับเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ยข้อความจะไม่ขึ้นเตือนอัตโนมัติ คือหน้าจอจะดับตลอดเวลา วิธีการแก้นะครับ ถ้าใน Garmin Venu ให้เรากดปุ่มขวาบนค้างไว้นะครับ จนขึ้นหน้านี้ขึ้นมา จะเห็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ตรงเนี้ยคือ do not disturb หรือ DND ตอนนี้ผมเปิดอยู่นะครับ ผมต้องปิดนะครับ DND off เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากปิดแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมจะส่งข้อความจากไลน์จากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดู เห็นไหมครับ พอผมปิดโหมด do not disturb พอข้อความเข้ามาใน iPhone ใน Garmin Venu โชว์ทันที ส่งอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ สรุปนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีการแก้แบบนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใน Smart Watch แต่ละยี่ห้อ แต่ละรุ่นเนี่ยการเปิดโหมด Do not disturb เนี่ยต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ก็ศึกษาในคู่มือของ Smart Watch รุ่นให้ดี แล้วก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ หลังจากได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ หากมีคอมเมนต์มีคำถาม post ไว้ใต้คลิปได้ ฝาก Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ